สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้ มาเข้าครัวนำแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ด ตำบักหุ่ง แล้วก็ ทอดหมูใส่ อันนั้นนะพริกไทยกับ กระเทียมพี่น้อง
แซ่บเด้อ
เฮ็ดแซ่บๆเพราะวันนี่ก็เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ข้างในเรือนครัวพู้น เฮ็ดเคาน์เตอร์หั้นแหละนะพี่น้องเอ้ยมันยังบ่ทันแล้ว มื้อนี้ก็แดดออกดีดีพี่น้อง แดดธรรมชาติ มาเบิ่งวิธีเลยพี่น้องเอ้ยเอือบหมูก่อน มาเอือบหมูกันเนาะพี่น้อง ใส่ผงนัว ใส่หลายก็นัวหลายพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลขาดบ่ได้นะน้ำตาลพี่น้อง น้องนัดกับ ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย น้องนัดไปโรงเรียนพ่อก็เฮ็ดเวียก แม่น้อยเลยมาเป็นนั่น ทั้งแม่ครัวทั้งมือกล้องเองหั้นนะ ซอสหอย สิเฮ็ดแซ่บๆนะมื้อนี้ฮะ โอ้ตายตายตาย <laughs> คนให้เข้ากันพี่น้อง เดี๋ยวก็ทุบพริกไทยอันทุบกับ กระเทียม ใส่ พริกไทยหลายๆหน่อย
จะได้หอมหลายบ่
เออมันแก้คาวไหนพริกไทยมันหอมนำ
นี่
ใส่พริกไทยแซ่บๆมักพริกไทยเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้อย เดี๋ยวก็ทุบกระเทียมใส่ นี่ หมูทอดพริกไทยเขาอ่ะ แม่น้อยก็ลวกผักพร้อมนะพี่น้องเอ้ยลวกผัก กะหล่ำกับใบแป้งนัวพี่น้อง ลวกผักกินกับพร้อมมันจังแซ่บพี่น้องเอ้ย ข้างหม้อไว้ทาแหละ สับบังหุ่งพี่น้อง ข้างหม้อ ลวกผัก ถ่าแล้วก็มาสับบังหุ่งถ่า เฮ็ดผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าวคนเดียวพอวันก็เฮ็ดเวียก
สมัครสมัครแล้วมีเจ้าปูนเป็น
เฮ็ดเคาน์เตอร์เรือนครัวหั้นแหละเฮ็ดต่อเลย
ผมหาลมเปิด
แม่น้อยเลยเฮ็ดกินข้าวครัวผู้เดียว
จักว่า ว่าเขาโอบแบบนี้แล้วโอบแบบเฮ็ดนำเขา
ลวกผักพี่น้อง
ทำงานเขาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดลำบ่
หมูสิสุกแล้วล่ะ
เขาบ่ดังเขามาเฮ็ดบาดนี้
ข้างหม้อกระทะทอดหมูพี่น้อง เอาหมูลงล่ะ พอดีอันสาวหมวยเพิ่นมาซอยพอดีเลย มีคนนั่นนะฮะ สุกแล้วพี่น้อง ถ่าย หม้อใหม่พี่น้องเอ้ยบางใดไฟมันแห้งแล้วมันไหม้หม้อนะเลย เปลี่ยนหม้อใหม่ ทอดอันหยังกระเทียมมาไว้โรยหน้ามันพี่น้อง ทอดแยกย่านมันอันมันไฟแห้งโพด หลังจากทอดหมูลวกผักแล้วแล้วก็มาตำบักหุ่งกันเลยพี่น้อง เฮ็ดเผ็ดๆน้ำมวยอามวย
อืม
สาวหมวยเรามาหา
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน กินตำบักหุ่งนำกันเด้อมื้อนี้
พอดี
มาหาเอื้อย
ฝีมือเพิ่นได้บ่ ฝีมือเพิ่นได้มื้อนี้พี่น้อง ตำบ้านๆเลยแม่นบ่
ตำบ้านๆเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย
โอ้พริกหลายเลยเนาะ
สูตรบ้านๆเฮ็ดเผ็ดๆใส่แต่มะนาวแล้วก็โอเคแล้ว ปลาแดกสีตวงๆเนาะ
อ่านเผ็ดสมนัวเนาะ
อืม
ไป
นี่พี่น้อง
ปลาแดกอันนี้เนาะ
อืม
ใส่หมักนาวพี่น้อง ใส่ปลาร้าใส่เลยเลย
บ่วงเด้
บ่วงบ่ ลวกเลยพี่น้องเลย น้ำลายแตกน้ำอะไรเนี่ย
มาโซซีมือให้ป้าน้อยกินเด้อพี่น้องมื้อนี้
แมงวันพี่น้องแล้วเลยนะพี่น้อง ตำบักหุ่ง ทอดหมู ปลาดุกย่างเหลือแต่วานพี่น้องเลยเสียดายมันก็เลย อุ่นกินมาเด้อพี่น้องเด้อมากินกันนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน
สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเนาะ
มากินข้าวเช้าเฮือนสาวน้อยมื้อนี้เฮือนเอื้อย
มาผ่าท้องเฮือนขอยได้เป็นมัน
ปากท้องปากใสบ่มื้อนี้
มาเล่นน้ำพี่น้องเลย ไปเวียกกันจังหน่อยหนึ่ง
ออกเฮือนแต่เช้าก็เลยมากินข้าวเช้านำเอื้อยมื้อนี้
อืมแซ่บตำหุ่ง
แม่นบ่
ไปดกเลยแล้วมื้อนี้ฮะรถตำหุ่ง อืม ข้าวก่อนไปแจ้ง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่หรือว่าฝากคลิป
ถ่ายคลิปอยู่ แซ่บอยู่
แซ่บเนาะ
หอมกระเทียม หมูทอดเอากระเทียมพริกไทยพี่น้อง เขาจะไผ่มันอย่างแห้งเขาจะถ่ายหมอใหม่เนาะ
อืม แล้วก็แซ่บได้เลย
ลวก ลวกไปเป็นนัว
นุ่ม
ยุงก็เริ่มลายอะไรเดี๋ยวนี้เอ้า ยามผลละยุงลายเนาะมัน
บ่มีได้บ่อนเขาอยู่
เงิน เงินใช้แห้งหลาย
เฮือนแม่ฮะ
อืมสุดยอดเลยยุง
ลายได้นะมันอ้ำมันนั่นอับเนาะ
มีเงินติดติดกันเนี่ยเนาะ
รถติดกันหลายอืม อืม
หวานเลยนะ
หวานบ่
หวาน ยุงกัดก่อน
ก้านมันอ่อน อ่อนหมด
กินได้ทั้งก้ามใบแก่กินได้
แม่น
หากย่างถึงขั้นคัน
บ่
ได้ข่อยกับจางมันถือ
เออข้อยเด็ดตอนนั้นคือบ่เป็นหยัง
มันบ่ถือเจ้า
เจอข้อยก็หัก
ใบแหลมๆมันนี่ นี่นี่อันแหลมๆหน่อยๆนี่นี่
จักแล้วซะ
มันแทงแล้วก็ถือจ้างมัน
ข้อยเด็ดเอาหักเอาหักเอาเลยแล้วข้อยก็
ขึ้นขึ้นรถ
อืม
อืมแซ่บทำหูแซ่บ
รสจัดบ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันแล้ววันนี้ค่ะ เป็นแม่ครัวให้ป้าน้อยเพิ่นมื้อนี้
อืมอืม มันไม่แขก
มาเด้อป้าแขกกินข้าว
กินข้าว
มึงดูกะหล่ำเนี่ยสกินมึงดูแซ่บเลยกะหล่ำเนี่ยกะหล่ำใหม่หวานๆนะ
อืมมาหน่อย
อืม
มาพอวันมา
เด้อลุงวัน
ห้องพักห้องพักไอ้ขาไอ้
อืม
มันก็เด็ดมันกบ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
ยามปกติเนี่ยกำลังงามเนาะฝนตกหำ
กำลังอาบน้ำแล้ว
ป่ามันง่ายก่อน
คุ้ม
มันหมากมัน
เฮ็ดเวียก อืม
หมูสามชั้น ป้าขนาดลมแบบว่ายังมียุงเนาะ
ยุ่งเอ้า มุนมันเลยโตกัน
เย็นอะไรนะ
ต้องคะแนนลมเย็นเลย
อืม เบิ่งคือฝนสิตกค่ะบ่ตก
ทำหูแซ่บเลย
อืม
นี่ก็ได้หมูนะ
เผ็ดสมนัวปันเห็ดตอนเพลแล้วเนาะตำบักหุ่งกันนะ
เป็นยำหมูเศร้าแซ่บตำหูเนาะ
อืมแซ่บ
น้ำได้ก็แซ่บ
อาหารลาวเขาเนาะ
หมูทอดกระเทียมแซ่บบ่เฮ้ย
บ้านนอกเขาตำตะกี้ใส่มะขามก็แซ่บๆมันนัว
ขามแก่เนาะ
อืมตามแต่
แม่เขาหมักเห็ดเนาะ ยายเพิ่นเนาะ
เฮ็ดหยัง
ตำบักหุ่งใส่มะขาม
โอ้ตะกี้ประจำแหละ
ข้ามสมเนาะ
อืม
ข้ามเย็น
กำส่งคำแก่เราแกะในของเราปาดละแม่
เจอมาเขามาตำตามเราขาดพี่น้องเนาะ
มาเตาเฮียนตะกี้เนาะ ปากหนึ่งก็ยังบ่พอ
เพื่อนนะบัดคนหลายตะกี้
คนหลาย
มีหยังกับมืดมีหยังกับมืดเนาะคือว่าแซ่บแซ่บแต่ยังเนาะกินข้าว
เออได้อาหารตะกี้ก็จะอึดได้ มันคือปัจจุบันนี้อาหาร
ทำลูกนั่งสิบสอง
อืม
ทำลูกนั่งสิบสอง
ลูกนั่นสิบสองก็เลยเลยเนาะ
แม่น ถ้าลูกนั่นสิบสองอะไรล่ะ
กายสิบสองสิบสาม
ขาดคนเดียว เหลือสิบเอ็ด
ไกลโลอีกพี่น้องเลยคนเฮือน สิบปลายคน
สิบเอ็ดพอดีงามเลขสิบเอ็ดเนาะแต่พอเขาจึงอยู่เพิ่นทำบ่ตาย
ที่อยู่คู่นี้
เรายังว่านะ
นั่งมัดคู่คนเนาะ
สิบเอ็ดยังเบิด
เอ็ดคน ทุกจนยังเอาเงิน
สิบสามตายสองเหลือสิบเอ็ดเลขสิบ
นอกจากทุกพี่น้อง
ผู้ใด
เอ็ดก็พอดีอยู่
ผู้ใดตายอายใคร
น้องเขาก็แสงเลือดปีดกับไปเอ
ห้องในบ่เห็นเท่านั้นเนาะเนาะยังบ่ได้เก็บ
อืม ยินแม่แน่บ่าวสุพังน้องเขาประแสงผู้ติดประแสง
อืมแล้วก็ไพ่อีก
เลือดปีดเนาะ
เป็น
ใหญ่เลยได้วันจนเราน้องเป็นเลย
แล้วก็ไพ่อีก
ไอเอฟ
สองปี
รับโทรศัพท์รับไปห้องลูก
เลือปีดใหญ่แล้วจนเอาน้องได้
ครับ
ไอ้อีกแล้ว
โอ้ยลุกไปลุกมาเลยพี่น้องเอ้ย มีคน
ไปเถอะ
คลิปนี้อัน ก็สิลาพี่ลา
น้องให้ได้บัดนี้
น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ
ลาเด้อพี่น้องเด้อ
อันฝาก กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวัน ที เค เอส ในเด้อจ้า
บอกว่าเรียนน้ำบ่
ลาไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย
ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บอกว่าเรียนน้ำบ่